โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ เชิญนั่งพับเพียบค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
ขอเจริญพร นะ ติยากรเจ้าหน้าที่ นะผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ญาติโยมผู้นี้มาในวันพระ วันธรรมสวนะนี้ วันนี้ก็ คนมากหน่อย นะเขาเป็นวันหยุด นะ ก็เห็นญาติโยมหลายคนหลายท่าน นะมาบ่อยๆนะจำได้นะไม่ต้อง นะกังวลว่าจำได้ไหม นะ บางคนก็จะนึกเทพอาจารย์จำโยมได้หรือเปล่า นะครับ <laughs> ก็จำได้อยู่นะหลายคนหลายท่านมาบ่อยๆมาปฏิบัติธรรมมั่งมาวันพระมั่ง บางคนมาวันพระก็พาลูกพาหลาน พาพ่อแม่ญาติมิตรมา อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เอามือลงเอามือลง เป็นสิ่งที่ดี นะทำให้ นะเป็นกิจวัตรของเรา สมัยก่อนที่บอกบ่อยๆก็วันพระนี่วันหยุดไหม นะโบราณนี่วันหยุด นะวันหยุดให้เราเข้าวัด นะ รักษาศีลภาวนา นะเหมือนที่เรารับไปเมื่อกี้ศีลแปด นะศีลอุโบสถ ก็อยู่ที่เจตนาเรา บางคนมาบอกเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว รับศีลแปดได้ไหมได้ นะก็อยู่ที่เจตนาเราสองชั่วโมงก็ได้ รักษาสองชั่วโมง เรารับแล้วเรารักษาแล้วโยมก็ภูมิใจได้ว่าเรารับ ศีลแปดและรักษาศีลแปดครบบริบูรณ์ครบบริบูรณ์ทั้งอะไรสองชั่วโมง นะ มันก็ภูมิใจได้ มันเป็นกำลังใจได้ นะกลับบ้านไปโยมก็ก่อนนอนอาราธนาศีลห้าสมาทาน อยู่บ้านก็ทำไม่ได้ทุกวันทำให้มันติด อาตมาบอกเลยก่อนนอนนะโยมอาราธนาศีลห้า นะถามว่าโยมหลับไปแล้ว ตื่นมาโยมได้กี่ชั่วโมง เออหลับหกชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วแต่ ศีลห้าบริบูรณ์ไหม ตอนนอนอ่ะบริบูรณ์ไหมใจโอ้ยนี่เรารักษาศีลห้าตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ครบแน่นอน เข้าใจไหมถ้ามันก็เป็นกำลังใจเราฝึกไง ตื่นขึ้นมาระลึกได้อารมณ์แรก นะ ฝึกสติดูอารมณ์แรก ตื่นนอนบอกเราได้ นะถ้าโยมเนี่ยมาปฏิบัตินะฝึกดีๆ ดีไม่ดี นะมีเหตุดีไม่ดี นะอารมณ์แรกนะต้องฝึก แต่เบื้องต้นก่อนต้องฝึกว่า นะหลับไปตอนไหน ดูท้องพองท้องยุบอะตอนนอนนะพองเนาะ ยุบเนาะ พองเนาะยุบเนาะหลับตอนไหน ท้องพองหรือท้องยุบ นะอย่าลืมนะคืนนี้ไปดู นะอย่าไปจ้องมากนะอย่าพรุ่งนี้บอกมาบอกพระอาจารย์แล้วโยมนอนไม่หลับเลยเจ้าค่ะ ทำไมนอนไม่หลับมัวแต่จ้องเจ้าค่ะมันหลับไปตอนไหนเจ้าค่ะนะระลึกรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยแล้วก็กำหนดตามจริง นะพองเนาะยุบเดี๋ยวเห็น นะ มันจะวูบหลับไปตอนไหนเรารู้เลย นะตอนท้องพองท้องยุบเราตอบได้ นะตื่นมาอารมณ์แรก ตื่นตอนท้องพองหรือท้องยุบอ่ะ ดูด้วย นะให้กันบ้านเนาะคืนนี้ ไปดู อ่าพรุ่งนี้เจอแล้วก็บอกด้วย นะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องตามหานะ มาเดี๋ยวมาตามหาบอกนะเป็นสัญญา บอกไว้เมื่อคืนเจ้าค่ะต้องบอกให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไม่สบายใจ นะ ก็บอกไว้ก่อนอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี นะจะเจอเหตุการณ์อะไร นะแต่โยมต้องปฏิบัติบ่อยๆตัวสติเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น ถ้าเป็นภาษาเราบางทีก็เรียกว่าเหมือนลางสังหรณ์ ลางบอกเหตุ นะเป็นมีตัวทักนะตัวเตือน คือตัวสติ นะ อันนี้จุดหนึ่ง นะแต่ถ้าโยมทำสติดีๆบางทีก็นิมิตบอก นะแต่ก็กำหนดนะที่พูดเนี่ย ต้องกำหนด นะคือไม่ปล่อยไปตามอารมณ์จริงไม่จริงเดี๋ยวรู้ นะกำหนดไปกำหนดมานิมิตภาพเกิด จริงไหมเจ้าค่ะบางคนบอกว่าเนี่ยโยมปฏิบัติแต่ก่อนก็ไม่เป็นพอปฏิบัติไปปฏิบัติมานิมิตเกิดแล้วนิมิตบอกเหตุ นะบอกคนนั้นจะป่วยคนนี้จะป่วยญาติจะเจ็บ อ่า บอกเป็นจริงไหมนะ บอกเป็นจริงเจ้าค่ะ นะ พอเป็นจริงแล้ว นะ เราก็ดูต่อปฏิบัติต่อ นะพอปฏิบัติต่อใจอย่าไปอยากนิมิตภาพเกิดให้กำหนดด้วยเห็นหนอ ที่บอกให้กำหนดเห็นหนอเพราะอะไร เพราะอะไร ทราบป่ะ จะได้ไม่หลง จะได้ไม่หลอกตัวเอง ระวังมันจิตมันหลอกจิตตัวเองไม่ใช่จิตใครหลอกจิตตัวเรา นะบางทีนึกว่าใช่บางครั้งสมาธิกำลังพอ นะเป็นไปได้นิมิตบอกเหตุ บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วพิสูจน์ได้ จริงไม่จริงมันต้องพิสูจน์ได้ ถูกป่ะ ก็แล้วนะแผ่เมตตาอุทิศบุญ นะถ้ารู้สึกไม่ดีก็กำหนด นะนี่ลิ้นปี่ ถ้ารู้สึกดีก็กำหนดนิมิตดี นะก็ต้องกำหนดอย่าไปติดดีเนาะดีใจเนาะ นิมิตไม่ดีก็ต้องกำหนดนะเสียใจหนอกลัวหนอมันจะจริงไหมหนอนะไม่อยากให้เกิดไงถ้านิมิตไม่ดีถูกป่ะ นะ เราไม่แน่ใจแต่มีสติติบอกแล้วก็ไปเตือน นะคนใกล้คนรู้จักก็บอกไว้ นะบอกมาคือไม่ประมาท นะเหตุบอกแล้วคือไม่ประมาทกับชีวิตระวังหน่อยจะไปไหนจะอะไรระวังหน่อย นะทำบุญทำกุศลแผ่เมตตาเยอะๆเราก็เตือนเท่าที่ กำลังเราช่วยได้ นะอันนี้สำคัญอันที่คนก็ชอบพูดเห็นหนอ นะสมัยก่อนนู้นนะหลวงพ่อกำลังดีๆนะ ยังไม่ได้สังขารแก่มากตอนมีชีวิตนะเนาะ นะ ท่านบอกท่านทัก นะเราไม่ค่อยเชื่อ ท่านบอกทีหลังไม่บอกแล้วไม่ทักไม่พูดแล้ว กรรมกับคนที่ฟังแล้วเป็นไงอคติ บอกไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกินข้าวก่อนเคยฟังไหม เออมากลับ นะมาดึกๆเอาเดี๋ยวก่อนจะไปไหน นะจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง อืม อืมรอแป๊บนึง บางคนก็บอกเอาไปกินข้าวก่อนเนาะอย่าเพิ่งรีบกลับ ไม่ได้เจ้าค่ะรีบเข้าค่ะ <laughs> เออบางทีก็เรียบร้อยเลยมีเหตุมีอุบัติเหตุมีอะไรก็แล้วแต่ นะบางทีผมก็บอกบอกแล้วไม่ฟัง บอกแล้วไม่เชื่อ จิ้งจกทักความเชื่อคนยัง นะโยมบางทีบอกจิ้งจกทักยังฟังเลย <laughs> บางทีพระทักไม่ฟัง เนาะ นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็ท่านบอกไม่บอกแล้ว นะไม่เชื่อเขาเป็นกรรมกรรมของเขา นะก็แผ่เมตตาเป็นตัวบอก ถ้าลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมปฏิบัติธรรม นะมันก็มีตัวที่อาตมาบอกไปตั้งแต่ตัวแรกคือตัวอะไร ตัวเอะคือตัวสติไง ท่านบอกเฮ้ยไปไม่ดี ก็สังเกตดูด้วยนะดูใจเราเองสบายใจไหมจะออกนะฝึกสังเกตสติดีๆจะบอก นะแผ่เมตตาที่บุญไปเลย นะไปได้ นะพอแผ่เมตตาไป แล้วแต่เดี๋ยวญาติโยมลูกศิษย์ไปรับได้ยังไงมันเป็นคลื่นนะ หรือว่าคลื่นจิตอ่ะ คลื่นความถี่อ่ะ นะ ไปแล้ว แผ่เมตตารับได้ไหม รับได้เอาโยมลูกศิษย์คนนี้ นะกำลังติดกรรมฐาน ไปฝันว่าอะไร เออฝันว่าไปสอนกรรมฐาน นี่ก็มีเคสเหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างแต่หลวงพ่อเราบอกพ่อจรัญ นะหรือบางทีก็มีโยมมามามา มาบอก เนี่ย บอกเนี่ยฝันถึงอาตมา อาตมาก็บอกฝันอะไร เขาฝันบอกงี้ ปฏิบัติอยู่โยมโครงการ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ อาจเขาอาจจะฝัน เอ่อ ไปเรื่อยก็ได้ แต่เขาเล่าให้ฟัง มันจะสำทับกับอะไร ที่ยกตัวอย่างที่สำทับกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญที่เล่าไว้ นั่นเรื่องแผ่เมตตา อ๋อ เราฟัง บอกให้พระอาจารย์มาบอกให้สอนกำหนดท้องพองท้องยุบ โยมติดพอดี เขาว่างั้น เราบอกโอ้ว่าดีเป็นบุญโยม นะ แก้ได้ เจอเป็น เจอตัวตัวไม่ถาม ดันไปบอกอยู่ในฝัน แก้พองยุบพอดี แผ่เมตตาแล้วเป็นไง นะ บางคนไปฝันแบบนั้นแบบนี้ ก็มีเนี่ยเดือนก่อน นี่เราสู่กันฟังเฉยๆ นะ แต่ไปเช็คได้ ไม่ได้เต้าข่าวเอง นะ ยกตัวอย่างให้โยมมาปฏิบัตินี่แหละ นะ เห็นมาหลายรอบแล้ว เข้ามาทำบุญ นะ ที่สำนักงานอาตมาอยู่พอดี บอกเจออาตมา บอกพระอาจารย์แล้วครับ ว่าไง ฝันอีกแล้ว บอกทำไมช่วงนี้โยมฝันถึงบ่อยจังเลย เราก็ถาม นะ ฝันดีหรือเปล่า ฝันดีเจ้าค่ะ ฝันว่าอะไร นะ ฝันว่า พระอาจารย์นะ ไปให้หวย นั่น เราไปเลย อืม เขาบอกงั้น ไม่รู้ไม่จำไม่ได้นะ นะ แต่เราบอกเอาแล้วเป็นยังไงในฝัน พระอาจารย์ก็ให้ตัวเดียวเลย นะในฝันนะ เออ แล้วยังไงอีก โยมก็บอกว่าถ้าถูกแล้วจะไปทำบุญที่เวฬุวันใช่ไหม นะ ถ้าถูกหวยมันออกนะในฝันก็ว่างั้น เออ สุดท้ายเป็นไงหวยออกไหม ออกเจ้าค่ะ ถูกเยอะหรือเปล่า เขาบอกถูกมาร้อยหนึ่ง เขาเล่นใต้ดินละมั้ง เราก็เอา สงสัยโยมจะมีโชค นะ โยมจะมีโชค นี่อย่างนี้เป็นต้น เราก็เออ ให้เป็นๆนี่นะ ไม่บอกนะ ดันไปบอกในฝันได้ยังไง ถูกป่ะ นะ แต่จริงๆเราไปตีแล้วเรื่องก็เหมือนเข้าใจที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อจรัญบอก คือไม่อะไรหรอกก็เหมือนเรา นะ สวดมนต์สร้างความดีปฏิบัติธรรมเวลาแผ่เมตตา ก็เอาและสาดเลย ถูกป่ะล่ะ แผ่เมตตาอุทิศบุญนะ ให้เขาแผ่ไป แล้วแต่ใครจะแบบรับได้แบบไหน แล้วช่วงคนคนนั้นบุคคลคนนั้นเป็นยังไง เออ ช่วงนี้ติดกรรมฐาน ช่วงนี้เขาอาจจะ ยกตัวอย่างอาจจะแบบ เอ่อ มีโชค แต่ไม่รู้นั้นไปออกได้ยังไงนะ อย่างนั้นนะ อันนี้อาตมาก็ นะ พูดยากเหมือนกัน แต่นี่เราสู่กันฟังพอเข้าใจ นะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญเราบอกว่าแผ่เมตตาไป แต่มันไม่ใช่อะไรหรอก แผ่เมตตาแต่เขาจะคลื่น นะ บุญกุศลนะ จิตมันจะไปรับยังไง มันจะไปแปลออกไง แล้วแต่บุคคลติดขัดยังไง อันนี้เป็นต้น นะ ที่พูดตรงนี้ตรงอะไรอีก นะ บางคนถามว่าแผ่เมตตาที่บุญจะถึงหรือเปล่า ถูกป่ะ บางคนหลายคนหลายท่านสงสัยจะถึงไหม นะ ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะ กำลัง กำลังสมาธิ กำลังบุญกุศล กำลังมากพอหรือเปล่า ถ้าโยมคิดว่าโยมส่งให้คนที่ไม่รู้จักเลย โอกาสที่เขาจะรับได้ เป็นไปได้ง่ายไหม ง่ายไหม ไม่รู้จักกันเลย เออ เออ ยาก แบบหลวงพ่อบอกไง คลื่นเดียวกันหรือเปล่า อืม หลวงพ่อจรัญนะเคยฟังไหม สมัยก่อนหลวงพ่อจะบอกว่ายานเกราะ แบบโบราณนะ ฟังคลื่นนะ คลื่นวิทยุอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะบอกว่า เอฟ เอ็ม นะ สมมุติเราเปิดไว้ร้อยแปด แผ่เมตตาไว้แล้ว คลื่น เอฟ เอ็ม ร้อยแปด นะ โยมเปิดอะไร เก้าสิบแปดจุดห้า เจอกันไหม เจอไหม เออ คนละเพลงแล้ว นั่นไม่เจอ มันคนละคลื่นไง เข้าใจไหม เออ แผ่ไปร้อยแปด โยมแปด ไอ้เก้าสิบแปดจุดห้า มันก็ไม่เจอกันหรอก คนละคลื่น นะ แต่พอเรามาปฏิบัติธรรมเป็นไง สร้างความดี รักษาศีลภาวนาปฏิบัติธรรม นะ นี่ เริ่มคลื่นเดียวกันยัง เริ่มแล้วคลื่นความดี เข้าใจยัง เราลึกนึกถึงการในแผ่เมตตาที่บุญในคลื่นความดี นะ คราวนี้เริ่มแล้วจูนได้ อ่ะ ไวรวันขอนแก่นคนอยู่สิงห์บุรี เปิดพร้อมกันคลื่นเดียวกัน เจอเพลงเดียวกันไหม อ่า เข้าใจยัง นี่รับกันได้ นี่เปรียบเทียบให้ฟัง นะ แต่รับกันง่ายที่สุด นะ เรียกเจ็ดชั่วอายุ รับเราตรงกลางข้างบนสามข้างล่างสาม เราตรงกลางข้างบนสาม สามชั้นน่ะ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายทวด ข้างล่างก็ลูก หลาน เหลน นี่ได้ง่าย ได้ง่ายสุด เพราะว่าอะไร พ่อแม่ลูก กินเลือดกินเนื้อกันออกมานี่ ถูกป่ะ ปลูกฝังเลี้ยงดูทั้งภายในภายนอก ระลึกนึกถึงกันง่ายไหม พ่อแม่ลูกง่าย เนี่ย อันเนี้ยใกล้ๆเนี่ยรับได้ง่ายเลย เคยไหมจะโทรหาแม่ จะโทรหาลูก ลูกโทรสวนตู้มาเลยยังกำลังจะกดกำลังกดเลย เคยไหม เออ บอกว่าไง เออ นี่กำลังจะกดเลย คิดถึงพอดี นึกถึง แม่บอกไง เออ นึกถึงเหมือนกัน เข้าใจยัง จิตมันไวไหม กระแสจิตเนี่ยมันไว ไปก่อนเลย นี่ยกตัวอย่าง นี่ นี่เชื่อถือได้ นะ แต่ถ้าจะกดหาแฟน แฟนกดโทรมาปุ๊บ บอกว่าอะไร เออ อันนี้คิดถึงเหมือนกัน อย่าเพิ่งเชื่อ นะ มันอาจจะโกหกเราได้ อย่าเพิ่งเชื่อ นะ อย่าเพิ่งเชื่อ นะ อันนี้ฝาก แล้วก็แผ่เมตตา มันเป็นอย่างนี้ อ่า บางครั้งก็มีนิมิตบอกได้ บางครั้งมีสถานการณ์บอกได้ แต่หลายๆครั้งไม่ได้บอกอะไร เราก็ไม่ต้องไปหา เข้าใจยัง เออ บางคนเครียดจะถึงไหมจะถึงไหมนั่นแหละโยมโดนทุกข์กินแล้ว มันยังไม่รู้เราถึงเขาป่ะ แต่โยมตอนนี้โยมโดนอะไรกินอยู่ ความทุกข์ความกังวลใจ ถูกป่ะ แผ่แล้วปรารถนาดีแล้วจบ ยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งกันก็มี นะ เพราะนั้นไปลพบุรีอยู่ ไม่รู้ยังไงนึกถึงลูกศิษย์โยมผู้ชาย นะ พอดีไป ลบจะเข้าไปสิง ไปนึกถึงแกอยู่กรุงเทพ ไม่รู้ยังไงรู้สึกว่า ไม่ค่อยดี เขาไม่ค่อยดี เราก็เลยนึกนึกแผ่เมตตา อย่างนั้นแหละ แผ่ นะ โป้งแกโทรสวนตู้มาเลย อ้าว เราก็ เราก็ยิ้มยิ้มแล้วก็แปลกใจ เขาถาม อ้าว ทำไมโทรหา บอกไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆ นึกถึงพระอาจารย์ นะ อันนี้ก็ แต่อันนี้มันเป็นปัจจตังอะนะ ยกตัวอย่างเฉยๆ นะ เหตุการณ์อย่างนี้ นะ มีตัวบุคคล ถามได้ นะ บางคนก็แล้วแต่ บางคนปฏิบัติก็มีเคสของโยมอ่ะ หลายๆคนปฏิบัติ นะ พองหนอ ยุบหนอกำหนดไปถึงเวลาแผ่ นะ หรือบางคนพอตอนหลับไปฝัน ไปฝันถึงญาติที่เสียชีวิตบ้าง นะ ไปถึงญาติที่เสียชีวิตบ้าง ไม่เคยนึกเลย นี่ ตายไปแล้วแต่ปู่ย่าตายายไม่ เออ ไม่นึก ไม่ได้นึกด้วย ไม่ได้นึก ไม่ได้คิดอยู่ดีฝันถึง อ่ะ แปลกไหมตรงนี้ นะ อ่ะ เรามาสร้างบุญเนี่ย บุญเยอะ เขาคงอยากได้ อยากให้เราแผ่เมตตาให้อุทิศบุญให้บุญมาเยอะ อ่า นะ ดูว่าในฝันเป็นยังไงนิมิต นะ สภาพเป็นยังไง ให้เราแผ่เมตตาไหมเนื้อตัว หรือเขาเรียกดูออร่า รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี นะ บางคนเป็นไง แผ่แผ่เมตตาไปอุทิศบุญให้ไป ยังไม่ทันเลย จะกลับเลย เอาอีกแล้ว บางคนนั่งสมาธิ นะ เผลอหลับไปฝันมั่ง หรือนอนแล้วฝันมั่ง นี่มีเหตุการณ์ นะ โยมก็หลายคนหลายท่านนั่นแหละ เอาโอ้ยมาเลยปู่ย่าตายายที่ฝังในคราวนี้ชุดเชิ้ตนี่ เป็นไง อลามเลย ออร่าจับเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่อย่างนี้ ได้บุญแล้ว อยากรู้จังเลยมันได้ไหมได้ไหม แต่โยมพอดีไม่ได้หรอก แผ่ไม่ออก แผ่ไม่ออกว่าอะไร มัวแต่นั่งเครียดได้แผ่มันจะได้ป่าวะ นั่งโยมก็นั่งคิดอย่างนี้แล้วมันจะแผ่ออกได้ไงอ่ะ ถูกป่ะ จิตมันตกกังวลน่ะ ถูกไหม เป็นทุกข์ไหม จิตตกกังวล เป็นทุกข์ นะ จิตไม่สบายใจเป็นทุกข์แล้วมันจะแผ่ออกได้ไง นะ เราต้องทำจิตให้มันเป็นกลางเอาวางมันได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ ตอนนี้ปฏิบัติตั้งใจก่อนดูกายดูใจกำหนดตามความเป็นจริง นะ เกิดทางกายก็กำหนดนะ ดูอาการท้องพองท้องยุบมีท้องพองท้องยุบก็กำหนดไปพองหนอยุบหนอ ปวดเจ็บคันชาหนักเบาร้อนเย็น เกิดตรงไหนกำหนดตรงนั้น ปวดหนอเจ็บหนอ ไม่ใช่ว่าไปเกานะ คันก็คัน ไม่ใช่เกานะ กำหนดเลย ใช้กำหนดเอา คันหนอ อยากเกากำหนดลิ้นปี่ อยากเกาหนอ โยมลองดู ดูได้ว่าหายอยาก นะหายอยากเกาไหมกำหนดดีๆนะอยากเกาหนออยากเกาหนอไม่เกาเลย เหมือนกันบางทีเราพูดนะโอ้ยง่วงเป็นไงแปลกไหม นะถ้าพูดถึงเรื่องง่วงเรื่องหาว นะเคยเห็นไหมคนหนึ่งหาวทำไมคนหนึ่งต้องหาวต่อ ไม่รู้โรคติดต่อหรือเปล่าเนี่ยไอตัวหนอที่โยมกำหนดนี่แหละ ที่กายก็ตามความจริงที่ใจลิ้นปี่ นะลิ้นปี่ในตัวนะชาร์จเลย นะหงุดหงิดเนาะทุรนทุรายเนาะคิดฟุ้งชอบใจไม่ชอบใจกำหนดเลย นะกำหนดไปเรื่อยๆเนี่ย กำหนดแต่ละหนอให้มันตรงได้ ปัจจุบันตรงสภาวะโยมจะ ได้ชาร์จตัวอะไร นะสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญา ปวดปวดนอเนี่ยกำหนดทีเนี่ยสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาเกิด สมาธิเกิดจิตตั้งมั่นอารมณ์ไหนอารมณ์หนึ่งเนี่ยอยู่กับปวดหนอปวดหนอเนี่ย กำหนดแต่ละทีสติก็เกิดสัมปชัญญะเกิดสมาธิเกิด เห็นอาการปวดเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับลงไปได้อะไรเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ไง นี่ ง่ายไหม กำหนดแค่นี้ง่ายไหมที่บอกง่ายป่ะถามโยมก่อนง่ายไหม ที่บอกนี่ง่ายไหม ง่ายแต่ทำเรื่อยๆนะทำติดต่อต่อเนื่องนะแล้วโยมจะเห็นความจริง ที่มันซ่อนอยู่ในกายในใจเรา จิตเรียกอิ่มเอิบเบิกบานปิติเกิดได้ นะ สุดท้ายถ้าโยมเห็นทุกข์ตัวเองดับได้นะขณะนั้นอะไรเกิดจิตผ่องใส เนี่ยจากการกำหนดเนี่ยให้ได้ปัจจุบันนะนะตามความเป็นจริงไม่ว่าจะเกิดที่กายหรือที่ใจ กำหนดสะสมไปเรื่อยๆแล้วจะเป็นไปของเขาเอง ได้ที่เอาจิตสงบสงบเองไม่ต้องพยายาม นะจะให้มันสงบนะ มันจะไม่สงบ อยากสงบก็ไม่สงบ ไม่อยากสงบสงบไหม ไม่อยากสงบก็ไม่สงบเพราะอะไร ก็ไม่ทำไงไม่อยาก <laughs> ถูกป่ะเออ ถ้าไม่อยากไม่อยากมีความสุขเลยแล้วโยมจะทำไหม ก็ไม่ทำ ถ้าโยมกินข้าว กินเคี้ยวกลืนไม่เลิก โยมคิดว่าโยมยังไงต้องอิ่มไหมอิ่มป่ะ อิ่มไหมอิ่มมากินเคี้ยวกลืนไม่เลิกกินเคี้ยวกลืนไม่เลิกอ่ะโยมคิดว่ามันจะอิ่มไหม อิ่มแน่นอนแล้วไม่อยากอิ่มแม้แต่กินเคี้ยวกลืนไม่เลิกแล้วยังไงก็ต้องอิ่มคือมันยังไงต้องให้ผลโยม โยมต้องได้รับอานิสงส์แน่นอน แต่เป็นไงอยากอิ่มจังเลยแต่ไม่กิน จะอิ่มไหม เออ อยากอิ่มจังเลยแต่กินเคี้ยวเคี้ยว นะคำเดียว ไม่ไม่กินแล้วไปทำอย่างอื่น อีกหนึ่งชั่วโมงกลับมากินไปอีกคำหนึ่งเมื่อไหร่จะอิ่ม เข้าใจยังอยากอิ่มแต่ไม่ต่อเนื่อง อันนี้ชี้เห็นความจริงนะโยมก็ต้องทำติดต่อต่อเนื่อง นะจะได้รับผลได้รับอานิสงส์นะอันนี้ฝากไว้ นะมาแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ขอฝาก โครงการ ของทางศูนย์ นะถ้ามีนาก็จะมีโครงการของเยาวชนนะเนาะ นะยุวเจรไนยวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มีนา อายุประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสอง อยู่ช่วงนี้แหละ นะใครเข้าเกณฑ์ก็ สมัครได้นะนะสมัครได้ สิบสองถึงยี่สิบสอง ช่วงนี้ ใคร เกินเกณฑ์ตรงนี้นะก็เดี๋ยวมีโครงการอื่นๆด้วย อันนี้ของโครงการของทางศูนย์ก็สมัครได้แล้ว นะแล้วก็จะมีโครงการของทางมูลนิธิจักร แสงธรรมนำชีวิต ก็ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาถึงช่วงเมษา นะก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งเนาะ นะ หกถึงสิบสอง หกถึงสิบสอง เมษายนนะแสงโครงการใต้ร่มอันนี้ของผู้ใหญ่ ใครอยากเข้านะได้หมด นะสิบแปดยันแปดสิบ นะเข้าได้หมดดูแลตัวเองได้เดินจงกรมนั่งสมาธิไหว นะเข้าได้หมดเลยอันนี้ช่วงนี้อาทิตย์หนึ่ง นะนั้นช่วงเมษา นะเดือนสิบสองเมษาก็มีกิจกรรมทางศูนย์นะก็ส่งน้ำพระพุทธส่งน้ำพระสงฆ์มีกิจกรรมนะก็ขอฝากไว้สุดท้ายนี้อาตมา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขออำนวยพรให้พระภิกษุ ทุกรูป เจ้าหน้าที่และวิทยากรทุกท่านญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมและมาในวันพระวันธรรมสวนะผู้ได้ที่ได้รับฟังเทปนี้ด้วยจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงานกิจการต่างๆมีความสุขในการประพฤติและการปฏิบัติธรรมขอให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ ขออนุโมทนา
กราบ